ฟดเดี๋ยวกูย้ำแฟด
เฮ้ยข้างใน เก็บ Spectre กูได้
อยู่ชิดอยู่
เยี่ยมมาก
ไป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 
ข้างในอ่ะเหลือแต่ข้างใน
พี่ไฟอยู่นี่
เข้ามา
เฮ้ยเฮ้ยหลังบ้านมา
ลูกซอง
สลิงมาตัวหนึ่งพี่ไฟเห็นปะ
เห็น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 
แฟดแม่
สี่ไอ้เหี้ยสองตัวเลย ตัวละเม็ดเลยอะเจ็ดเม็ดเดียว
หลังมาหลังมา หลังมาแล้วบีดซ้าย
อยู่แคนทีน มันโดนนะเดี๋ยวกูย้ำเดี๋ยวกูย้ำแฟดเดี๋ยวกูย้ำแฟด
เฮ้ยข้างใน เอ้ย เก็บ Spectre กูได้
อยู่ชิดอยู่ชิดอยู่ชิดระวัง ไปเดินเงียบไป
เยี่ยมมาก
ไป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  drop มันอยู่ drop drop สอง เฮ้ยกูยิงอะไรเนี่ยมือสั่นเป็น
อุ้ยอยู่ไอ้เหี้ยเจ็ดอยู่นู่น
โอ้ยเจ๊เจ๊อยู่นี่
ลบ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 
ลบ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 
เฮ้ยอะไรเนี่ย
หลังไม่ได้ดูนะ
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้อู่ทำไอ้จอทำไรจะฟันทำไม
ไม่ได้ถือปืน
วอลปิดแล้ว
เหลือแต่ข้างในอ่ะเหลือแต่ข้างใน
พี่ไฟอยู่นี่
เอ้ยเอ้ยยิงหน่อยยิงหน่อยเออ
ถอยมาดิ โอ้แล้วดีแล้ว78อยู่ซ้าย
เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็ดมาเจ็ดมา โคตรเท่
ไอ้เฮียนั่งจุก
โอ้โห80ตายแล้ว
เข้ามา
เฮ้ยเฮ้ยหลังบ้านมา ไอ้เหี้ยกิวจอนี่แฟงเก่งมาก โอ้โหเฮ้ยเจ็ดบินมา
ไอ้เหี้ย
ลูกซอง
สลิงมาตัวหนึ่งพี่ไฟเห็นปะ
เห็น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 
แฟดแม่งสองลูกเลยเอาอยู่ไหวปะล่ะ
อยู่แล้ว
ไป
เฮ้ย114ไอ้เหี้ยสองตัวเลย ตัวละเม็ดเลยอะเจ็ดเม็ดเดียว
พี่มาทำไรอ้าวไม่ฟัน
มันอยู่ขวา
หลังมาหลังมา
ในไซส์
หลังมา
โอ้
โอ้มันออกมาก่อนแล้วเพื่อน
เฮ้ยกูเติมลูกกระสุน โอ้โหมันอยู่ขวา ไวเปอร์80โอ้โห
สวย ใช่ใช่
โอ้
บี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 ด-80บีด-80
โดน
เฮ้ย
เนี่ย
โลมาก
ไปอยู่ไปก่อนอยู่ไปก่อนอยู่ไปก่อนอันติมันหาย
หืม
ปาพิษแล้วออกมาปาพิษแล้วออกมาปาพิษแล้วออกมาเดินเข้าไป
จะถามว่าอะไรนะ